อยาพามาเดินป่าเยอะนะคะมอสไซท์ป่ะ กระเทียมป่าใช่ไหมนี่ไอ้นี่ไอ้นี่ก็สกปรกอ่ะไอ้นู้อ่ะ just looking ไอ้นู้ตักก่อนกิน yes sir เออใบกระเทียมป่า yes before eating ใบกระเทียม that smell so strong now two weeks ago s n g m e l l more strong banana already on because we have power กระเทียมป่านะคะต้นกระเทียมป่ามันแก่แล้วเพราะมันดอกแล้วมันแก่แล้วเด็กบอลกระเด็นฟอร์มมัมเหรอยาวิเคนเทพยาวิเคนพูดอินการ์เดนเด็กวิวอล์ทีโอเค อ้าโอ้ไนทะเลปน,นใหม่บรรยากาศดีดาเาไปดูกวางเจมมันอยู่ฟ่งปุ้นน่ะทีเราออนสองคนเดิมด้วยก้ นี้เราจะเดินไปทะเลนะคะเดินไปข้างล่างสองเท่าอยากเดินเดินก็นเดินเรลางชอบเดินเดินลงเ่าอันนี้กระเทียมป่านะคะคนขันจันนนก,กรยาน บรรยากาศทะเลเท่าชอบเดินมีเพือจอดอม,มันน่าหอดเหรอฝรั่งจะอยู่บนเรือแล้วนะคะเพราะมันเป็นหน้าร้อนแลวเดี๋ยวพอเท่าก็ไม่เท่าก็จะออกเรือมันกัน Nå, har mig på hånden. Jo, det kan vi godt. Skønner. Beautiful. Uh. Many beautiful, Ja, uh. yeah, very beautiful. Yeah. <laughs> det kan man jo godt forstå. Der er en god det kan <laughs> <laughs> Der var virkelig meget vind på Storvoldsbroen. เดินก่อนหงก่อนหินก่อนข้างชายหาดคนใหม่หน้าน้างานนอน

ที่เดินนิ่มท่เดินอย่างเดินมาดูบ้านทางเข้าก็มีแก้มไปแกเดินอ้อมรถจอดไปกลางทางแล้วก็เดินอ้อมมาจากชายทะเลฝรั่งประชอบซื้อบ้านซัมเมอร์ฮูดหรือว่าบ้าน,านผักบ้านผักต่างอากาศเนาะเออป้ากันมาดูบ้านในเจ้ามันมีครบทุกอย่างมีซั่ไวน้ามีตีกรอมีอย่างนี่นเะอันนี้บ้านสําหรับซัมเมอร์ฮูดหรือว่าบ้านผักต่างอากาศนั่นแหละเออมันอยู่ใกล้ตีชายทะเล ไม่ยากเปนอยากดูจะซื้ออะมันจีแป้งนะบ้านเนี่ยเพราะว่ามันจะถูกกว่าโคเบนไฮเกนประมาณล้านล้านไปล้านของประเทศนี่นะไม่ใช่ล้านของประเทศไทยนะเป็นบ้านภาคดังอากาศมันเป็นหมู่บ้านเีอะ กลับไปดูบ้านนี่แหละเจ้า y าดูดมาดูดวาได้หมูจุบนแม่ไปเที่ยวทิ้งไว้อยู่บ้านน

นัดรีบอยู่นยูโอเคหนัดรีบอยู่โอเควันทุกวาใสไปเลยจมพอมันจมอย่าบ่นสิลูกยัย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 สลีลอยกาแ่เว้แนัลีครอันนี้ขันยุคอ